ผมบอกเลยเล่นกิเลนต้องเปิดเทอร์โบ นะฮะต้องเปิดเทอร์โบนี่คือเคล็ดลับของกิเลน และดูเคล็ดลับของกิเลนและบัดดีโอ้โหแตกเบอร์แตกบามเจ็ดเคโอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อย เชี่ย มาไงวะเนี่ย
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Way of the Qilin นะครับผมนะมากิเลนลูกรัก มา เบ็ดที่สามบาทก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย ผมบอกเลยเล่นกิเลนต้องเปิดเทอร์โบ นะฮะต้องเปิดเทอร์โบนี่คือเคล็ดลับของกิเลน และดูเคล็ดลับของกิเลนและบัดดีโอ้โหแตกเบอร์แตกบามเจ็ดเคโอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อย เชี่ย มาไงวะเนี่ย เฮ้ย เจ็ดร้อยสามสิบหกบาทดู มา เอาไงเบ็ดห้าบาทเงี้ยอย่างเงี้ย สวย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 ดอกนี้โอ้โหเหี้ยพันหนึ่งเฮ้ย เขาเอา มา ไอ้เหี้ยจะบ้า โอ้ โคตรสุดโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตราย บึ้ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะครับผมนะจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่ขนาดเบ็ดห้าบาทนะคุณดูมา เดี๋ยวลองเบ็ดสิบบาทดูบ้าง เออ ผมรู้สึกว่ากดเทอร์โบแล้วมันอันนี้มันหน่วงว่ะ นะต้องรีบเปลี่ยน นะครับ มาดิสวยๆเออ combo ยาวๆไปเพื่อน love combo ยาวๆ เชี่ย ยังเอา มาแล้วเราก็เปิดเทอร์โบใหม่ สวยนั่นแหละเข้าแล้วทีเนี้ย มา เข้าแล้วสวย เข้าแล้วออกไม่ได้ด้วยเข้าแล้วออกไม่ได้ด้วยบอกเลยเข้าแล้วออกไม่ได้ด้วย เดี๋ยวดู อืม เป็นแบบนี้เออมามาดิมาดิเอาดิเอาดิมาดิแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยากเอาแค่ด้วยเฮ้ยขอแค่ด้วยเถอะนะแค่ด้วยสวย เจ็ดพันสองไอ้เหี้ย โอ้โห พระเจ้า ช็อตในตำนาน โอ้โหเคเต็มจอยเฮีย มาไงวะ สุดเกิน โอ้โหดอกจะเจ็ดพันสองบึ้มบับซัมเบ้ เย็ดเค โอ้โห นี่ ได้ทั้งหมดมา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับนะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับบอกเลยว่าเป็นใครก็ต้องหยุดนะครับแนะนำอย่าเล่นต่อนะถ้าแตกขนาดนี้แล้วแนะนำอย่าเล่นต่อนะครับโอเคยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับคลิปด้วยกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ